รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
New sensation ignited. Isuzu Mu X, the Onyx.
ฟรี โปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท วันนี้ถึง 7 เมษายน 2562
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
หากคุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกอนาคต จงเปิดรับสิ่งใหม่และขับเคลื่อนมันไปข้างหน้าในแบบที่คุณเป็น พบกับ The All New BMW 3 Series ที่งานมอเตอร์โชว์ Impact เมืองทองธานี 27 มีนาคมถึง 7 เมษายน ข้อเสนอพิเศษเดียวกับมอเตอร์โชว์ เริ่มแล้ววันนี้ที่ผู้จำหน่าย BMW อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ออมสิน ยกระดับอาหารริมทาง กระตุ้น กล้าเริ่ม ชีวิตเปลี่ยน จัดแข่งขันพัฒนาอาหารริมทางในหัวข้อ สตรีทฟู้ด 4 มิติ ออมสิน พัฒนาร้านอาหารริมทางเท้าทั่วไทย เปิดโครงการ GSB Street Food เปลี่ยนชีวิต กล้าคิด ชีวิตเปลี่ยน จัดแข่งขันแสดงความคิดสร้างสรรค์ในหัวข้อ พัฒนาสตรีทฟู้ด 4 มิติ ที่ต้องมีดีทั้งรสชาติ นวัตกรรม และหน้าตาอาหาร ชิงเงินรางวัลกว่า 2 ล้านบาท พร้อมเชิญเชียร์และชมการแข่งขันผ่านรายการ Reality Street Food รายการแรกของไทยทางช่อง True for You เปิดรับสมัคร 15 มีนาคมถึง 15 เมษายนนี้ นายชาติชัยพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่า ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ให้ก้าวเข้าสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 ด้วยการพัฒนายกระดับอาชีพต่างๆ รวมถึงการค้าขายริมทางเท้า หรือสตรีทฟู้ดที่มีการนำนวัตกรรม เทคโนโลยี ตลอดจนสาธารณสุขเข้ามาช่วยยกมาตรฐานทั้งความอร่อย ความสะอาด ถูกสุขอนามัย โดยที่ธนาคารออมสินได้เป็นแหล่งทุนสนับสนุนผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดมานานกว่า 16 ปี ผ่านโครงการธนาคารประชาชน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการยกระดับกลุ่มผู้ประกอบการนี้มาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดวันนี้ ธนาคารออมสินเปิดโอกาสครั้งสำคัญให้กลุ่มผู้ประกอบการสตรีทฟู้ดด้วยโครงการ GSB Street Food เปลี่ยนชีวิต กล้าคิดชีวิตเปลี่ยน ด้วยการจัดประกวดร้านค้าริมทางเท้า เปิดโอกาสแสดงความคิดเพื่อสร้างความโดดเด่นให้กับธุรกิจ ร่วมแข่งขันภายใต้หัวข้อ พัฒนาสตรีทฟู้ด 4 มิติ หรือ 4D Street Food Upgrade ประกอบด้วย 1. D Food ร้านอาหารที่นอกเหนือจากส่วนผสมวัตถุดิบที่นำมาปรุงให้มีรสชาติที่ดีเลิศ รวมถึงกระบวนการปรุงที่ดีด้วยแล้ว จะต้องปรับปรุงอาหารให้มีมิติใหม่ 2. D Innovation ด้านนวัตกรรม นำนวัตกรรมดีๆ ทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยปรับปรุงอาหารให้น่าสนใจ 3. D Design การออกแบบ การใช้ความคิดสร้างสรรค์อาหาร 4. D Marketing ด้านการตลาด ต้องมีมุมมองด้านการตลาดใหม่ๆ ซึ่งการแข่งขันนี้จะมีการนำเสนอภาพการแข่งขันในรายการ Reality Street Food ซึ่งถือเป็นรายการ Reality Street Food รายการแรกของไทยสำหรับผู้สมัครเข้าร่วมโครงการต้องมีสัญชาติไทย มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ และประกอบอาชีพค้าขายอาหารสตรีทฟู้ดเป็นอาชีพหลัก ทั้งอาหารหรือเครื่องดื่มที่พร้อมบริโภค โดยจำหน่ายริมทางเท้าหรือที่สาธารณะ ทั้งร้านตึกแถว ซุ้มขายอาหาร รถเข็นอาหารหาบเร่ หรือรถบรรทุกอาหาร โดยมีเงินรางวัลรวมกว่า 2 ล้านบาท โดยผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ทาง Facebook โครงการ www.facebook.com/gsbstreetfoodtv
New sensation ignited. Isuzu Mu X, the Onyx.
ฟรี โปรแกรมบำรุงรักษารถตามระยะ ISI มูลค่าสูงสุดกว่า 20,000 บาท วันนี้ถึง 7 เมษายน 2562
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
หากคุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของโลกอนาคต จงเปิดรับสิ่งใหม่และขับเคลื่อนมันไปข้างหน้าในแบบที่คุณเป็น พบกับ The All New BMW 3 Series ที่งานมอเตอร์โชว์ Impact เมืองทองธานี 27 มีนาคมถึง 7 เมษายน ข้อเสนอพิเศษเดียวกับมอเตอร์โชว์ เริ่มแล้ววันนี้ที่ผู้จำหน่าย BMW อย่างเป็นทางการทั่วประเทศ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด